ดาวพุธย้ายวันที่ 23 ตุลาคม 2565 เวลา 13:02 น.ส่งผลอย่างไรต่อ 12 ราศีก่อนฟังคำนาย อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมธาโร่ด้วยนะคะ ดาวจะย้ายจากราศีกันเข้าสู่ราศีตุลค่ะ มาเริ่มต้นที่ลัคนาราศีแรกเลยราศีตุลนั่นเองนะ ต้องบอกว่าช่วงเวลานี้จะดีจะเสียก็เพราะปากของคุณนะ ปากจะนำพาชีวิต เพราะฉะนั้นแล้วคิดดีพูดดีทำดีเข้าไว้นะ จะส่งผลให้ชีวิตดีมากๆเลย ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิกหรือราศีพิจิกต้องบอกว่าถ้าจะเสื่อมเสียก็เพราะปากเรานะ เพราะฉะนั้นแล้วระวังในเรื่องของคำพูดให้ดีนะ พูดดีเป็นสีแก่ปาก พูดมากปากอาจจะมีสีได้นะอ่ะต่อมาค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูหรือราศีธนูต้องบอกว่าปากดูดทรัพย์ดูดสินเรียกโชคเรียกลาภนะมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภจากคำพูดหรือปากของเรานะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีมังกรหรือราศีมังกรนะต้องบอกว่าใครที่ทำงานเรื่องของการพูดการสื่อสาร มีโอกาสปังมาก มีโอกาสมีชื่อเสียงนะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ แล้วก็ได้งานเข้ามาแล้วเงินเข้ามาด้วยนะต่อมาชาวลัคนาราศีกุมหรือราศีกุมนะใครทำงานเกี่ยวกับการพูดการสื่อสาร การเจรจาต้องบอกเลยมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดัง มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเพราะคำพูดฝีปากของคุณนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นพูดดีเท่าไว้นะจะส่งผลให้ชีวิตรุ่งเรืองนะต่อมาชาวลัคนาราศีมีนหรือราศีมีนนะต้องบอกว่ามีเกณฑ์ว่าถ้าเกิดว่าพูดดีเนี่ยส่งผลดี ถ้าพูดไม่ดีจะทำให้สูญเสียอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นระวังคำพูดของตัวเองให้ดีนะถ้าพูดดีนะจะส่งผลให้ชีวิตดีราบรื่น แต่ถ้าเกิดพูดไม่ดีส่งผลเสียทันทีนะ ระวังคำพูดให้ดีนะต่อมาค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษหรือราศีเมษต้องบอกเลยปากดีมีเสน่ห์นะ มีโอกาสจะมีคนรักคนชื่นคนชอบคนชมนะ ปากหวานนะ พูดอะไรคนก็รักคนก็ชื่นคนก็ชอบคนก็ชม มีโอกาสที่จะมีความรักดีๆเข้ามาเพราะปากของคุณนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภหรือราศีพฤษภนะ ต้องบอกว่า ในเรื่องของปัญหาอุปสรรคของคุณช่วงเวลานี้คือให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดของตัวเองให้ดีนะศัตรูจะแพ้ภัยหรือพ่ายแพ้ไปก็เพราะว่าคำพูดของคุณนะคะถ้าเกิดว่าเราพูด ในสิ่งที่ไม่ดีมันจะย้อนกลับมาหาตัวเรา เพราะฉะนั้นพูดดีเข้าไว้นะจะส่งผลให้ศัตรูพ่ายแพ้แพ้ภัยตัวเองไปนะจ๊ะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีเมถุนหรือราศีเมถุนนะต้องบอกว่ามีโอกาสพบรักต่างวัยหรือมีโอกาสว่าจะมีเด็กมาชื่นมาชอบเพราะคำพูดหลงคารมคุณนะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎหรือราศีกรกฎนะต้องบอกเลยมีโอกาสได้มรดกได้ทรัพย์ได้สินได้เงินได้ทองผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเพราะคำพูดของเราอ่อนน้อมถ่อมตนนะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์หรือราศีสิงห์นะต้องบอกเลยมีโอกาสได้เพื่อนเป็นแฟนเพราะคำพูดของเรานะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางนะได้สื่อสารเจรจากับคนหลายคนมากเลยช่วงเวลานี้นะเพราะฉะนั้นพูดดีคิดดีทำดีจะส่งผลให้ชีวิตยิ่งดีเลยสุดท้ายชาวลัคนาราศีกันหรือราศีกันนะต้องบอกเลยการเงินมาเพราะปาก